มีอะไรจะบอก
หืม
ฉันว่าจริงๆเธอก็คงรู้แล้วแหละแต่ว่า
แล้วอะไรหรอ
ไม่ว่าวันนี้จะเป็น เพิ่งผ่านวันสิ้นปีมา หรือว่าจะเป็นวันปีใหม่ จะเป็นเทศกาลอะไร หรือว่าจะเป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง ฉันอยากจะบอกให้เธอรู้ไว้ว่า เธอเป็นคนที่ฉันอยากอยู่ด้วยในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นวันไหน
ฉันเองก็เหมือนกัน ฉันก็อยากให้นายอยู่ด้วยทุกเทศกาลนะ ตอนแรกฉันนึกว่า นายจะไม่ได้อยู่กับฉันซะแล้ว
ทำไมล่ะ
ฉันกลัวว่านายจะไม่มายืนอยู่ตรงนี้น่ะ
ต้องมาอยู่แล้ว
ทำไมฉันรู้สึกว่าวันนี้มันดูสวยจังอะ
หมายถึงวิวหรือว่าหมายถึงเธอ
ให้ตายเถอะนี่นายเล่นมุกซะฉันพูดอะไรไม่ออกเลย
<laughs>
<laughs> เหมือนจริง
ฉันชอบเธอนะ
ฉันก็ชอบนายนะ ขอบคุณนะที่นายอยู่ข้ามปีไปกับฉันน่ะ
ขอบคุณเธอด้วยเหมือนกัน เห็นดาวไหม
หึ ฉันมองเห็นหิมะตกเป็นเหมือนคล้ายๆกับรูปดาวเลย
อืม
เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง ที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตา ลง วาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลง และมีสิ่งเดียวที่จะขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆคืน ขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืน ได้โปรดเธอฟ้าช่วยรับคำอธิษฐานของเรา
ฉันชอบที่นายร้องเพลงจัง นายร้องเพราะมากเลยอะ
บางทีเพลงมันจะออกมาเพราะที่สุดก็ต่อเมื่อ มีคนที่อยากร้องให้ฟังนะ
ว้าว รู้สึกดีชะมัดเลย
ครับ เชิญคุณลิเลียออกมาครับ คุณลิเลียออกมาร้องเพลงเลยครับ นะครับเชิญคุณเบลติกออกมาร้องเพลงครับ แต่ก็ตอนนี้นะครับ Apple White ของเราไม่มีใครได้ยินเสียงของเขานะครับ น่าเสียดายจริงๆไม่ได้ดูโชว์ของ Apple White นะครับ
เริ่มเห็นภูเขาแล้ว
ขอจิงจูตัวแทนจากบ้านเลเวนคอออกมาครับผม
เห็นนิดนึง
ถึงเห็นนิดเดียวแต่ฉันก็ว่าสวยนะ
อือฮึ
เชิญจิงจูครับตัวแทนบ้านเลเวนคอครับเพราะเมื่อกี้เราได้ได้ฟังตัวแทนจากบ้านทินดอและครับพับโชว์ไปแล้วนะครับ ครับเชิญ เพลงครับ โอเคครับผมขอบคุณตัวแทนจากบ้านเลเวนคอมากๆครับตบมือด้วยครับขอเสียงตบมือหน่อยครับผม โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับต่อไปครับขอเชิญ ขอเชิญนักร้องโก้ นะครับ ที่เรียกกับเป็นตัวแทนบ้านซิลีนออกมาด้วยครับผม ถ้าไม่ออกมานี่คือซิลีนไม่ได้ของรางวัลแล้วนะครับ
ไม่คาดหวังแต่ตั้งตารอนะครับไม่คาดหวัง
โก้เราไปไหนครับลิเลีย
แล้ว
เอาเขาเขียนผู้ชายดีกว่า
ตอนนี้เราเป็นอะไรกันแล้ว
แล้วนายล่ะ นายคิดว่าเป็นอะไร
เชิญเชิญคุณโมนาเป็นเพื่อนของลิเลีย
ฉันถามเธอฉันให้เธอตอบ
หันหลังครับเราเรารู้ครับ คุณคุณได้แล้วคุณโมนาครับเชิญมาครับ ลิเลียยังไม่ได้โชว์ร้องเพลงเลยนะครับ
ฉันให้นายตอบ
ฉันเป็นคนถามนะเธอต้องตอบ
ไม่แน่ครับคุณโมนา
แล้วนายคิดว่าเป็นอะไรล่ะ
ครับ
ฉันอยากรู้ความคิดของนายน่ะ
เออนานิโนอยู่ไหนครับ
ฉันก็อยากรู้ของเธอไงฉันถามฉันเลยถามก่อน
นายตอบก่อนได้ไหมอ่ะ
เธอบอกก่อน
เชิญเชิญนานิโนออกมา
นายตอบก่อน
ไม่เอาเธอบอกก่อน
ที
นายอ่ะ
ทริโอครับ เออบุ๊ก
งั้นฉันนับนะ ถ้าพูดพร้อมกัน
นานิโนอยู่ไหนครับ
ได
นานิโนเลยครับ
้
หนึ่ง
ขอดูดูโอก่อนแล้วกันครับเชิญดูโอครับ
สอง
เป็นตัวแทนตัวที่ดีร้องเพลงหน่อยครับเชิญครับ
สาม
ฮะ
อะไรนะไม่ได้ยินอะไรนะ
ไม่
อะไรนะ
นายขี้โกง
ไม่ได้ขี้โกงซะหน่อย
โอ้ย เจ็บปากแล้ว
อะไรนะว่าอะไรนะไม่ได้ยินขออีกทีนึง
ไม่ นายต้องบอกก่อน
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง ไม่เอา อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้นะคะรอบนี้ให้เธอนับก็ได้
นายขี้โกงอ่ะนายไม่พูด
เอารอบนี้ไม่รอบนี้ไม่แกล้งละอ่ะเธอนับกัน
การทรมานไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ให้ตายเถอะ
นับเลยนับเลย
ให้ฉันนับเหรอ
ใช่
อ่า สาม สอง หนึ่ง
เอ้าทำไมเธอไม่พูดอ่ะ
อ้าว นายก็ไม่พูดอ่ะ
เอ้ยถ้าฉันรอเธอขยับปากก็จะพูดตามไง
ให้ตายเถอะนายก็รอให้ฉันพูดก่อน
เปล่าซะหน่อย
นายให้ฉันพูดก่อน
เป็นแฟนกันนะ
หืม เมื่อกี้นายว่าไงนะ
พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้ว
อ้าว เนาะไม่งั้นฉันโกรธนายด้วย
เอ้าล้อเล่น เป็นแฟนกันนะ
หืมได้สิ
อะไรนะไม่ได้ยิน
ได้ครับ